นะฮะเอากล้วยไปคืนนะฮะ เรามารับกล้วยประชาชนดีกว่านะครับแล้วครั้งหน้าก็จะกลับมาเป็นผู้แทนราษฎรอีก ก็วันนี้ก็เตรียมรับศึกแล้วกัน นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วย แล้วก็สมรู้ร่วมคิดกับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ร่วมกับเจ้าก๊กก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ดาบแรกก็ เอาเป็นพอกระสายนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะหนักพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้น ให้ทาง พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ให้ทาง พรรคภูมิใจไทยเนี่ย เตรียมนักประท้วงมาให้เต็มอัตราศึกเลยนะมาสักสิบคนนะครับ มาสักสิบคนเลยมาให้เต็มที่ แล้วผมก็คิดว่า เอ่อเห็นเมื่อวานนี้ท่านรองวิษณุบอกว่าถ้าได้คะแนนต่ำสุด อาทิตย์เดียวประชาชนก็ลืมใช่ไหม ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนไม่ลืมหรอก ใครได้คะแนนห่วยสุดเนี่ยมันก็ไม่สมควรมีหน้าที่จะเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้ว ถ้าใครไปเชื่อ ไอ้พญาศรีธนญชัยก็ ไปตายได้แล้วนะครับสมมุติถ้าเป็นอาวุธเนี่ยมันเข้าสภาไม่ได้เดี๋ยวเครื่องมันดัง ก็เลยเอาไม้ นะครับเอา คือก็เมียก็ ชี้ชี้เอาไว้ชี้หน้าไงชี้หน้าชี้หน้าบนบัลลังก์ชี้หน้า อ่าชี้หน้าคือเหมือนเป็น pointer เป็น pointer ก็สมมุติถ้าท่านประธานสภาไม่รู้ท่านชวนหายจากโควิดหรือยัง ก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะให้ใช้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ทำเต็มที่ตามบทบาท ฝ่ายค้านนะเห็นท่านผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าเป็นฝ่ายค้านอิสระอ่ะอิสระก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้น อิสระหมายความว่าค้านแบบไร้รูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เห็นเห็นว่าพรรคเล็กกลุ่มสิบหกเนี่ย วันหนึ่งก็สัมภาษณ์ว่าเอ๊ะจะล้มรัฐบาลอีกวันหนึ่งก็บอกว่าจะเว้นเป็นบางคนบ้าง ผมก็เริ่มชักงงแล้วเดี๋ยว ขึ้นไปเนี่ยผมก็จะไปคุยกับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะ ก็ให้แกคุมเสียงสิบหกเสียงให้ครบนะครับแล้วเดี๋ยวผมคุยกับพรรคเล็กใหม่บอกว่าเฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งตัดสินให้ฟังคำอภิปรายก่อน แล้วค่อยตัดสินวันที่ยี่สิบสามนะครับ ผมจะไปกล่อมให้ทุกคนเปลี่ยนใจกลับมาล้มรัฐบาลเหมือนเดิมนะครับเอามันอยู่ทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เอาผู้ว่าชัชชาติดีกว่านะฮะเอาคนใหม่ๆดีกว่าตื่นตีสี่ เมื่อเช้าก็เห็นผู้ว่าชัชชาติมาทำงานแต่ตีสี่ เราอยากเห็นนายกรัฐมนตรีตื่นตั้งแต่ตีสี่บ้างฝ่ายค้านจัดให้สี่สิบนาทีไม่รวมประท้วงอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วตื่นตีสี่ มามาย้ำอภิปรายมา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 คิดว่าจะด่าคำไหนที่แบบสุภาพที่สุด
ไม่เน้นไม่เน้น เน้นด่าหรือว่าเน้น
มีเนื้อหามีเนื้อหาด้วยมีอรรถรสเหมือนชมละครช่องสามเลย
กี่นาทีคะพี่
เออเอาแบบเอาแบบจำเลยรักเลยตบจูบใครอยากได้กล้วยก็ประท้วงเยอะๆเดี๋ยวเจ้าก๊กเขาแบ่งกล้วยกันเอง แล้วถ้าใครได้กล้วยไปแล้วก็รอฟังคำอภิปรายก่อน แล้วก็เอากล้วยไปคืนนะฮะเอากล้วยไปคืนนะฮะ เรามารับกล้วยประชาชนดีกว่า
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ